เรื่องราวที่ผมจะหยิบยกมาเล่าในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวที่คุณพัฒน์เธอได้ส่งเข้ามาทาง email ของเรา แต่ว่าเหตุการณ์เนี้ย คุณพัฒน์เธอไม่ได้เจอมาด้วยตัวเอง แต่มันเป็นเหตุการณ์ที่น้าของคุณพัฒน์ ที่เป็นทั้งเจ้าของเรื่องแล้วก็เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้เนี่ย เขาได้นำมาเล่าให้คุณพัฒน์ฟังอีกทีหนึ่ง เหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในจังหวัดอยุธยา เรื่องนี้เนี่ยต้องย้อนกลับไปเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วนู่นเลย ก่อนที่ผมจะเข้าเรื่องเนี่ย ผมขออธิบายบ้านหลังนี้ก่อนนิดนึงแล้วกันนะครับว่า บ้านหลังเนี้ยมันเป็นบ้านเรือนไทยที่ มีอายุเก่าแก่มากๆเลย คือจะว่าอายุร้อยปีก็ว่าได้นะ เพราะว่าเจ้าของเนี่ยเปลี่ยนผ่านมาหลายชั่วอายุคนละ ซึ่งณปัจจุบันเนี้ยบ้านหลังนี้เจ้าของคนเก่าเขาก็ได้เสียชีวิตไปแล้วด้วย และตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าบ้านหลังนี้เนี่ย ชื่อมันตกไปเป็นของใคร แต่ว่าเท่าที่รู้ก็คือมันเป็นญาติๆของเจ้าของเก่านี่แหละที่เขาดูแลกันอยู่ ซึ่งคนคนนั้นก็คือน้าคนหนึ่งที่คุณพัฒน์เธอได้ไปรู้จัก คราวนี้ผมขออธิบายลักษณะตัวบ้านนิดนึงนะครับว่า บ้านหลังนี้เนี่ยมันเป็นบ้านไม้เรือนไทยที่ ดูเก่าแก่มากๆเลย แต่ว่ามันก็สวยมากๆเช่นเดียวกัน และที่สำคัญคือมันเป็นบ้านหลังใหญ่มากด้วย คือถ้าพูดกันตามหลักเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ย คือจะบอกว่าใครก็ตามที่อยู่บ้านหลังนี้ได้เนี่ย จะต้องเป็นคนที่มีฐานะค่อนข้างดีเลยล่ะ เป็นเศรษฐีเลยก็ว่าได้ บ้านหลังนี้จะมีด้วยกันทั้งหมดสองชั้น แล้วตัวบ้านเนี่ยจะปลูกด้วยไม้สักทั้งหมดเลย แต่ว่าเสาหลักที่มันอยู่ในบ้านน่ะ มันจะมีด้วยกันทั้งหมดเจ็ดต้น และทำมาจากต้นตะเคียนทั้งหมดเลย อย่างที่ผมบอกไปนะว่าบ้านหลังเนี้ยมันดูใหญ่แล้วมันก็ดูสวย เพียงแต่ว่ามันไม่ได้มีคนมาพักอาศัยอยู่นาน มันก็เลยทำให้ดูรกร้างแล้วก็ทรุดโทรมไปตามกาลเวลา ภายในรั้วรอบขอบชิดของบ้านหลังเนี้ย มันก็จะมีพวกต้นหญ้าต้นไม้เนี่ย ขึ้นรกร้างเต็มไปหมด เพราะว่ามันไม่ได้มีใครเข้าไปดูแลเลย คราวนี้ด้วยความที่ว่าน้าของคุณพัฒน์เนี่ย เขามีความคิดที่ อยากจะทำบ้านหลังนี้ใหม่ คืออยากจะรีโนเวทใหม่ให้ปรับปรุงให้มันดีขึ้น เพื่อที่จะทำเป็นบ้านเช่า เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเผื่อมันมีคนสนใจมาเช่าอยู่ มันก็จะได้มีรายได้เข้ามาเนาะ มันก็ดีกว่าปล่อยให้บ้านมันรกร้างไป หลังจากที่เขาคิดได้แบบนั้นแล้วเนี่ย จากนั้นเขาก็จ้างช่างเข้ามาเพื่อที่จะมาถมที่หน้าบ้านแล้วก็เทหินเททรายตัดต้นไม้ที่มันรกร้างบริเวณภายในบ้าน แต่ว่ายังไม่ทันที่จะปล่อยบ้านหลังนี้ให้คนอื่นเช่าเลยนะ ช่วงที่เขากำลังต่อเติมบ้านเนี่ย ตอนแรกช่างที่เข้ามาทำบ้านหลังเนี้ย เขาก็ยังไม่ได้เล่าหรอกว่าเขาเจออะไรมา แต่หลังจากที่ทำบ้านทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ย คนที่เป็นช่างเขาก็มาเล่าให้ฟังว่า ช่วงที่เขากำลังทำบ้านอยู่เนี่ย เขาเห็นว่ามีผู้หญิงใส่ชุดไทย เป็นชุดสบาย แล้วก็ไม่ได้มีแค่คนเดียวนะ เขาเห็นด้วยกันทั้งหมดสามคน มายืนจ้องมองเขาอยู่บนบ้าน ตอนที่เขาเนี่ยกำลังทำงานอยู่ ซึ่งตอนแรกที่ช่างเขาเห็นเนี่ย เขาก็คิดว่าเขาตาฝาดหรือเปล่า เขาก็พยายามขยี้ตาดู แล้วก็มองกลับไปอีกครั้งหนึ่ง แต่เขาก็ยังเห็นเหมือนเดิมว่า ผู้หญิงคนที่ยืนใส่ชุดไทยเนี่ยกำลังยืนจ้องหน้าเขาอยู่ บางคนก็ยืนจ้องเฉยๆนะ แต่บางคนเนี่ยก็ส่งยิ้มมาให้ พอช่างเขาเห็นแบบนั้นเนี่ย เขาก็ตกใจกลัวขึ้นมาดิ แต่ว่าเขาก็บอกว่าตัวเขาเนี่ยโชคดีนะที่ว่าเห็นตอนที่บ้านมันจะเสร็จแล้ว ถ้าเขาเห็นตอนที่กำลังจะเริ่มทำบ้านหรือกำลังทำบ้านอยู่ก็ตามเนี่ย เขาไม่รับงานนี้แน่นอน เขาขอถอนตัวแน่นอน แต่สุดท้ายแล้วจนแล้วจนรอด บ้านหลังนี้ก็ถูกรีโนเวทเสร็จสิ้น อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนแรกนะว่า บ้านหลังนี้มันค่อนข้างที่จะใหญ่ แล้วก็ดูสวยมาก พอทำทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ดูสะอาดตา ทำให้ดูน่าอยู่มากยิ่งขึ้น แต่บ้านเรือนไทยเนี่ยคือถ้าคนชอบมันก็ชอบเลยนะ แต่ถ้าคนไม่ชอบเนี่ยต่อให้สวยแค่ไหนมันก็ดูน่ากลัวอยู่ดี พอบ้านหลังนี้ปรับปรุงเสร็จแล้วเนี่ย ผ่านไปประมาณสักเดือนสองเดือน มันก็ได้มีคนติดต่อขอเข้ามาเช่า ซึ่งคนที่มาเช่าเนี่ยเขาทำอาชีพเป็นช่างภาพ เขาบอกว่าเขาเห็นบ้านหลังนี้แล้วอ่ะมันรู้สึกสวยดี เขาจะทำเป็นสตูดิโอแล้วก็พักอาศัยอยู่ด้วย ด้วยความที่ว่าตอนก่อนที่จะเข้ามาอยู่เนี่ย ผู้เช่าคนนี้เขาก็เข้ามาดูในบ้านก่อน และเขาก็บอกว่าเขาอยากจะต่อเติมขอให้เดินปลั๊กไฟเพิ่มให้หน่อยได้ไหม เพราะว่าเขาเนี่ยจะตั้งไฟทำเป็นสตูดิโอถ่ายรูป น้าเจ้าของบ้านเนี่ยเขาก็บอกว่าได้ เดี๋ยวเขาจะจัดการหาช่างมาเดินไฟให้ก็แล้วกัน พอถึงวันที่นัดช่างมาเนี่ย มันก็มีช่างเข้ามาด้วยกันทั้งหมดสองคน น้าแกก็ชี้จุดเลยว่าเนี่ยจะให้เดินไฟจุดไหนจุดไหนบ้าง แต่ตอนที่คุยกับช่างเนี่ย เขาคุยกับช่างแค่คนเดียวนะ แต่อีกคนนึงที่มาด้วยกันเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเขาไปไหน น้าคุณพัดเนี่ยเธอก็กำชับกับช่างคนนี้ที่กำลังคุยอยู่ว่า เวลาเดินไฟเนี่ยอยากให้เดินเป็นปลั๊กลอยนะไม่อยากให้เจาะผนังพื้นไม้แล้วก็ไม่อยากให้เจาะเสาบ้าน ช่างเขาก็โอเครับปาก ทีนี้พอถึงเวลาที่ช่างเขาจะต้องเดินไฟจริงๆแล้วเนี่ย ช่างเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมดสองคน แล้วก็ไม่รู้ว่าช่างสองคนเนี้ยเขาได้คุยกันหรือเปล่าเรื่องที่น้าแกกำชับว่า ไม่ให้เจาะผนังบ้านไม่ให้เจาะเสาบ้าน ทีนี้ทำไปทำมาด้วยความที่ช่างอีกคนน่ะตอนที่คุยกันน่ะแล้วเขาก็ไม่อยู่ใช่ไหม ไล่ช่างคนที่คุยกับน้าเนี่ยก็เหมือนกับว่าเขาไม่ได้บอกเพื่อนเขามั้งไม่รู้ว่าลืมหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะ สรุปแล้วก็คือช่างคนนั้นน่ะ เขาก็เอาสว่านไปเจาะที่เสาบ้าน แล้วก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะว่า เสาในบ้านทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นเสาต้นตะเคียนทั้งหมดเลย และเนื้อไม้เนี่ยมันจะแข็ง พอช่างเขาเอาสว่านเจาะเข้าไปปุ๊บอ่ะมันก็เจาะไม่เข้า เขาก็เลยใช้แรงกดสว่านเข้าไป ปรากฏว่าพอกดใช้แรงกดไปเนี่ย สว่านมันลื่นแล้วก็พาดไปโดนนิ้วโป้งช่างเต็มๆเลย ตอนนั้นน่ะน้าแกก็ยืนทำธุระอยู่ข้างล่าง แล้วอยู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงร้องโอ๊ย ขึ้นมาบนบ้านดังๆเนี่ย น้าแกก็ตกใจก็เลยรีบวิ่งขึ้นไปดูบนบ้าน สิ่งที่เขาเห็นเนี่ยคือ เขาเห็นเลือด ไหลหยดเป็นพื้นตามทางไปหมดเลย และเขาก็เห็นว่าช่างอ่ะเอาเสื้อมาพันไว้กับมือเหมือนประมาณว่าหยุดเลือดห้ามเลือดอะไรประมาณนั้นนะ พอเปิดผ้าออกมาดูเนี่ย ปรากฏว่านิ้วโป้งของช่างคนนั้นอ่ะ มันห้อยลงมาเลย มันแหว่งจนแบบเกือบจะขาดอยู่แล้วอ่ะคือถ้าหมอเก่งเนี่ยอาจจะต่อได้แต่ถ้าหมอตามต่างจังหวัดชนบทเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย ยังไงก็ต้องตัดนิ้วทิ้งแน่นอน คือรอยบาดแผลเนี่ยมันไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเกิดจากสว่านที่เจาะไป มันคล้ายกับว่าเหมือนมีคนอ่ะเอามีดมาสับเลยก็ว่าได้นะ แล้วพอน้าแกเห็นว่าช่างเอาสว่านไปเจาะที่เสาบ้านเนี่ย เขาก็เลยต่อว่าช่างว่า เอ้า ก็บอกไปแล้วนี่ว่าห้ามเจาะให้ใช้กาวตะปูยึดแทนหรือไม่ก็ใช้เทปกาวสองหน้ายึดเอาก็ได้ ช่างเขาก็บอกว่าเขาลืมเขาขอโทษ แต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าตัวคนน่ะมันก็สำคัญกว่านะพอเขารู้สึกว่าเหมือนนิ้วมันจะขาดแล้วเนี่ย น้าแกก็เลยพาไปส่งที่โรงพยาบาลเพื่อไปทำแผลก่อน แต่พอถึงเวลากลับมาถึงบ้านปุ๊บ ไฟที่เดินเอาไว้เนี่ยมันก็ยังไม่เสร็จเนาะมันก็ค้างเอาไว้อยู่แบบนั้น น้าแกก็ตัดสินใจอ่ะ ไปตลาดก่อนก็แล้วกันไปซื้ออาหารคาวหวานมาเพื่อที่จะมาไหว้ขอขมาต้นตะเคียนในบ้านก่อน จากนั้นเขาก็เรียกช่างอีกชุดหนึ่งเนี่ย เข้ามาเดินไฟต่อ แต่คราวนี้น้าแกก็ยืนคุมเลยกำชับจนช่างชุดที่สองเนี่ยเดินไฟต่อจนเสร็จ หลังจากที่เดินไฟเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย น้าแกก็ติดต่อให้ผู้เช่าเข้ามาอยู่ได้เลยเพราะว่าปลั๊กไฟที่สั่งให้เดินเอาไว้เนี่ยมันเสร็จเรียบร้อยแล้ว พอถึงวันที่ผู้เช่าเขาย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังเนี้ย เขาก็มาด้วยกันทั้งหมดสามคน มีพ่อแม่ลูกมาอยู่กันเป็นครอบครัวเลย ลูกของเขาเนี่ยอายุน่าจะประมาณสัก สามสี่ ขวบ เป็นเด็กผู้หญิงวัยกำลังน่ารักวัยกำลังซนเลย หลังจากที่ครอบครัวนี้ย้ายเข้ามาอยู่ได้แค่เพียงสามวันเนี่ย พอครบสามวันปุ๊บ เขาก็มาบอกกับน้าว่า เขาจะขอย้ายออก ซึ่งน้าเขาก็งงว่าเอ้า ก็คุณเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่แล้วทำไมถึงรีบย้ายออกล่ะ คนที่เป็นแม่เนี่ยเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวเขาบ้าง เขาบอกว่าคืนแรกที่เขาย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังเนี้ย เขาฝันเห็นผู้หญิงใส่สบายใส่ชุดไทย มีด้วยกันทั้งหมดเจ็ดคน มายืนล้อมรอบตัวเขาเลย คือในฝันเขาเนี่ยเขาฝันว่าเขานอนอยู่ แล้วก็มีผู้หญิงแต่งชุดไทยเนี่ยมายืนล้อมรอบเตียงเขา และแต่ละคนเนี่ยก็ก้มหน้ามามองเขา พอฝันแบบนั้นปุ๊บ เขาก็รีบสะดุ้งตื่นขึ้นมาเลย พอเช้าวันรุ่งขึ้นมาเนี่ยเขาก็เอาเรื่องเนี้ยไปเล่าให้กับสามีเขาฟังว่าเขาฝันเห็นแบบนี้แบบนี้นะ สามีเขาก็ตอบกลับมาว่า เขาก็เห็นเหมือนกันแต่ว่าเขาไม่ได้ฝันนะ เขาบอกว่าเขาอะเห็นกับตาตัวเองเลย คือในวันนั้นเนี่ยเขาบอกว่าสามีเขาอะเหมือนอยู่ใต้ถุนบ้านทำอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วหางตาเขาอะ เหลือบไปมองบนบ้าน แล้วก็สังเกตเห็นว่ามันมีผู้หญิงแต่งชุดไทยอะ เดินหายแวบเข้าไปในเสาบ้าน พอเขาเห็นแบบนั้นอ่ะเขาก็คิดว่าตัวเองอาจจะตาฝาดหรือเปล่าแล้วก็ไม่อยากจะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้กับภรรยาฟังเพราะว่า กลัวว่าถ้าเล่าไปแล้วอ่ะภรรยากับลูกเขาจะกลัวกลัวจะอยู่กันไม่ได้ แต่พอเรื่องที่ภรรยาเขานำมาเล่าให้สามีฟังเนี่ยว่าเห็นคนแต่งชุดไทยแบบนี้แบบนี้นะ มันก็แปลกและที่ว่ามันตรงกัน คราวนี้พอมันมาถึงวันที่สองการที่จะต้องอยู่ในบ้านหลังเนี้ย ช่วงนั้นมันก็เป็นช่วงกลางคืนและประมาณสักห้าทุ่มกว่าเกือบเที่ยงคืน ทุกคนตอนนั้นในบ้านเนี่ยก็เข้านอนกันหมดแล้ว แต่แล้วอยู่ๆคนที่เป็นแม่เขาก็รู้สึกว่า ลูกของเขาเนี่ยเดินมาเรียกว่า แม่ แม่ พี่เขาให้หนูมาถามว่าหนูจะไปอยู่กับเขาได้ไหม ซึ่งพอคนที่เป็นแม่เขาได้ยินแบบนั้นเนี่ยเขาก็ตกใจสะดุ้งตื่นขึ้นมาทันทีเลย พอตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาก็เห็นว่าลูกของตัวเองอ่ะอยู่นอกมุ้งแล้วก็ถามว่าแม่หนูขอไปอยู่กับพี่เขาได้ไหมพี่เขาให้มาถาม พอแม่เขาได้ยินแบบนั้นน่ะเขาก็ใจคอไม่ดีแล้ว เขาก็เลยรีบปลุกสามีเขาที่อยู่ข้างๆแล้วก็บอกว่า ไม่อยากอยู่บ้านหลังนี้ละเพราะว่ารู้สึกไม่ปลอดภัย ปรากฏว่าในคืนนั้นช่วงเวลาประมาณสักเที่ยงคืนกว่าๆเนี่ย ทั้งสามคนพ่อแม่ลูกก็ต้อง พากันขี่รถไปนอนบ้านญาติก่อนเพราะว่าไม่กล้าที่จะนอนบ้านหลังนี้แล้วเพราะมันหลับไม่ลงเพราะเขารู้แล้วว่าที่ลูกเขามาพูดแบบเนี้ย มันไม่ใช่ว่าอยู่ๆเด็กจะมาพูดเองเลยมันจะต้องเป็นคำถามที่เหมือนมีคนน่ะชวนไปไหนก่อนเด็กมันถึงเดินมาแล้วก็ขออนุญาตแม่แบบนี้ และเขาก็คิดได้อย่างเดียวเลยว่า มันจะต้องเป็นผู้หญิงที่ใส่ชุดไทยที่เขาฝันเห็นแน่เลย พอมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ย เช้าวันต่อมาผู้เช่ารายเนี้ย เขาก็ได้ทำการมาบอกกับน้าคุณพัดว่า เขาจะขอย้ายออกแล้วเงินมัดจำเนี่ย ก็ยึดไปได้เลยเขาไม่เอาคืนก็ได้ แต่ด้วยความที่ว่าน้าคุณพัดเธอก็เห็นใจเนาะเพราะว่า คนมาอยู่สามวันแล้วออกไปด้วยความหวาดกลัวเนี่ยเขาก็เห็นใจเขาก็เลยคืนมัดจำให้ไปครึ่งหนึ่ง ในใจตอนนั้นน้าแกก็เหมือนกับว่าเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง ไม่รู้ว่าสิ่งที่ครอบครัวเนี้ยเล่าให้ฟังเนี่ยมันจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะเพราะว่า ส่วนตัวของน้าแกเนี่ยแกไม่เคยเจอเหมือนกัน พอครอบครัวนี้ย้ายออกไปปุ๊บ ก็เท่ากับว่าบ้านมันก็ว่าง แต่ว่าผ่านไปไม่นาน ผ่านไปประมาณสักเดือนสองเดือน มันก็ได้มีคนใหม่ ย้ายเข้ามาอยู่ ผู้เช่ารายเนี้ยเป็นผู้หญิง เธอมีอาชีพเป็นครู วันที่เธอย้ายเข้ามาเนี่ย ช่วงนั้นมันก็เป็นช่วงเย็นละ พอขนของย้ายเข้ามาในบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บก็รู้สึกได้ว่า เหมือนเธอจะเรียกพวกเพื่อนๆที่มาช่วยขนของเนี่ย มาดื่มสังสรรค์เพื่อที่ฉลองบ้านใหม่อะไรประมาณนั้น ตอนนั้นเนี่ยมันก็เป็นช่วงเวลาหัวค่ำแล้วล่ะประมาณสัก สามสี่ ทุ่ม ในกลุ่มเพื่อนๆของเธอเนี่ยก็มันจะมีทั้งผู้หญิงผู้ชายรวมๆกัน ปรากฏว่าพอนั่งดื่มไปได้ด้วยกันสักพักหนึ่งเนี่ย ผู้ชายในกลุ่มก็พูดขึ้นมาว่า เฮ้ยเดี๋ยวขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วกันนะ ซึ่งห้องน้ำของบ้านหลังเนี้ยมันก็จะอยู่ใต้ถุนบ้าน ตอนที่เพื่อนผู้ชายคนนี้ขอตัวลงไปเข้าห้องน้ำเนี่ย ทุกคนในกลุ่มก็คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วไม่ได้คิดอะไร แต่หลังจากนั้นไม่นาน ทุกคนในกลุ่มก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเนี่ยล้มดังตึ้ง แล้วก็ได้ยินเสียงเพื่อนผู้ชายคนนี้ พูดออกมาว่า มึงลบหลู่กู มึงลบหลู่กู พูดอยู่แบบเนี้ย แต่น้ำเสียงที่ทุกคนได้ยินเนี่ย มันไม่เหมือนกับน้ำเสียงของเพื่อนเขาเลยนะ พอทุกคนได้ยินแบบนั้นแล้วเนี่ยก็รีบพากันวิ่งกลูลงไปข้างล่างเพื่อที่จะไปดู ปรากฏว่าสิ่งที่ทุกคนเห็นตอนนั้นก็คือ เพื่อนผู้ชายคนนี้ เขาชักดิ้นชักงออยู่กับพื้น ตัวนี่สั่นแล้วก็ตาเหลือกเลยนะ แล้วก็พูดว่ามึงลบหลู่กูมึงลบหลู่กูพูดอยู่แบบเนี้ย ในตอนนั้นเพื่อนทุกคนในกลุ่มก็ตกใจกลัวกันหมด ว่าเฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นวะ เพื่อนในกลุ่มคนหนึ่งก็เลยพูดขึ้นมาว่า ใครมีสร้อยพระบ้างหรือเปล่าลองเอาไปคล้องมันดูหน่อยได้ไหมเพราะว่าดูแล้วเนี่ยเหมือนผีเข้ามันเลย ซึ่งทุกคนในกลุ่มตอนนั้นเนี่ยก็กลัวกันหมดนะ สร้อยพระเนี่ยมีแต่ว่าไม่มีใครกล้าเอาไปคล้องให้ ทีนี้มันก็มีเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งอาสาเอาสร้อยพระเนี่ยไปคล้องให้เพื่อนคนที่โดนผีเข้านี่แหละ ปรากฏว่าพอคล้องสร้อยไปปุ๊บ เพื่อนคนที่โดนผีเข้าก็ พูดตวาดกลับมาด้วยน้ำเสียงที่แบบขึงขังอะว่า มึงคิดว่ากูกลัวเหรอ นี่มันบ้านของกูนี่มันที่ของกูมึงมาเยี่ยวใส่กูทำไม กูจะเอามันไปอยู่ด้วย ทีนี้พอทุกคนได้ยินแบบนั้นแล้วเนี่ย มันก็ท่าไม่ดีละกลัวกันหมด ก็เลยคิดว่าอยากจะอุ้มเพื่อนคนนี้ขึ้นรถแล้วก็ไปหาวัดใกล้ๆแล้วก็นิมนต์ให้หลวงพ่อเนี่ยท่านช่วยพูดคุยให้หน่อยก็แล้วกัน แต่ปรากฏว่า เพื่อนผู้ชายในกลุ่มเนี่ย ช่วยกันอุ้มช่วยกันยกเท่าไหร่ก็ตามอ่ะ ก็ยกเพื่อนคนนี้ไม่ขึ้น ทั้งๆที่ผู้ชายอ่ะกำยำอ่ะร่างกำยำประมาณ สี่ห้า คนอ่ะช่วยกันยกอ่ะ แต่ก็ยกไม่ขึ้น มันก็เป็นเรื่องที่แปลกเหมือนกันนะ ทีนี้ในกลุ่มเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงในเมื่อมันอุ้มไปวัดไม่ได้ก็เลยตัดสินใจว่า เดี๋ยวแบ่งกันให้เพื่อนกลุ่มนึงเนี่ยเฝ้าเอาไว้แล้วเพื่อนอีกกลุ่มนึงเนี่ย ขับรถไปที่วัดเพื่อที่จะไปนิมนต์หลวงพ่อท่านมาดูอาการที่บ้านหลังนี้ก็แล้วกัน พอขับรถไปถึงวัดปุ๊บก็ไปขอความกรุณาหลวงพ่อให้ท่านเมตตาช่วยมาดูเพื่อนหน่อยก็แล้วกัน ท่านก็มีเมตตานะท่านก็มาดูถึงบ้านเลย พอหลวงพ่อท่านมาถึงบ้านแล้วเนี่ย ท่านก็พูดคุยกับดวงวิญญาณที่สิงเพื่อนผู้ชายคนนั้นน่ะ แต่สิ่งที่เพื่อนเขาพูดออกมาก็คือ ท่านไม่เกี่ยว นี่ไม่ใช่เรื่องของท่าน ไอ้นี่มันลบหลู่ มันมาเยี่ยวใส่ ฉันจะเอามันไปอยู่ด้วย ตอนแรกๆหลวงพ่อท่านก็พยายามที่จะแบบพูดปลอบประโลมไปในทางที่ดีอะนะ แต่ก็ดูเหมือนกับว่าวิญญาณตนนั้นน่ะ เธอไม่ยอม หลวงพ่อท่านก็เลยใช้ไม้แข็ง โดยการที่ท่านน่ะบอกไปว่า ถ้าไม่ยอมอ่ะ ก็เดี๋ยวจะได้เห็นดีกัน เพราะฉันก็จะได้สะกดเธอเอาไว้ จะได้ไม่ต้องไปไหน จะได้อยู่ในเสานั่นแหละ ไม่ต้องออกไปไหนเลย เขาทำผิดก็ให้อภัยเขา ให้เขามาทำพิธีขอขมาจะได้เสร็จสิ้นกันไป เป็นผีก็อยู่ส่วนผี อย่าไปจองเวรจองกรรมกันอีก มันอยู่กันคนละภพคนละชาติกัน เข้าใจไหม หลวงพ่อท่านก็พูดคุยอยู่แบบนั้นน่ะ ไปสักพักหนึ่ง จนรู้สึกได้ว่าวิญญาณตัวนั้นน่ะก็ดูเหมือนกับว่าเขาจะยอม หลังจากนั้นเพื่อนผู้ชายคนนี้ก็ฟุบสลบหมดสติแน่นิ่งไป ผ่านไปประมาณสักห้านาทีสิบนาทีเนี่ย เขาก็รู้สึกตัวฟื้นตื่นขึ้นมา เพื่อนๆทุกคนในกลุ่มเนี่ยก็รู้สึกใจชื้นขึ้นมาทันทีเลย พอเช้าวันถัดมา มันก็เลยทำให้คุณครูท่านเนี้ยที่ย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้ใหม่เนี่ย ต้องทำการขอย้ายออกทันทีเลย ก็คือขนของย้ายเข้ามาเนี่ยยังไม่ทันได้อยู่ยังไม่ทันได้นอนเลย วันรุ่งขึ้นก็ต้องพากันขนของออกซะแล้วอะ และก่อนที่จะย้ายออกเนี่ย เขาก็ไม่ลืมที่จะพากันไปขอขมา พาเพื่อนคนที่ฉี่รดเสาเนี่ยไปขอขมาซื้อของอาหารเซ่นไหว้เนี่ยมาไหว้ที่เสาต้นนั้น เท่ากับว่าบ้านหลังเนี้ยพอครูเขาออกไป มันก็ว่างอีกแล้ว แต่ว่ามันก็ว่างได้ไม่นาน ปรากฏว่ามันก็มีผู้เช่ารายใหม่ ย้ายเข้ามาอยู่ต่อ และผู้เช่ารายเนี้ยก็พากันมาเป็นครอบครัวเลย ซึ่งดูแล้วก็เหมือนจะเป็นครอบครัวใหญ่เลยด้วยซ้ำ มีประมาณสัก ห้าหก คน แต่พอมาพูดคุยถึงรายละเอียดเนี่ย ก็ถึงได้รู้ว่าครอบครัวเนี้ยเขาไม่ใช่คนไทย เขาเป็นคนประเทศเพื่อนบ้านเรา ก็คือคนเขมร แต่ว่าเขาพูดไทยได้ คนที่เป็นผู้ชายเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนจะเป็นพ่อมั้ง ก็คือเขาเนี่ยสักเต็มเนื้อเต็มตัวไปหมดเลย แล้วก็มาทราบภายหลังว่าครอบครัวเนี้ยเขาเป็นคนมีของ เป็นคนที่รับทำคุณไสยรับทำเสน่ห์อะไรประมาณนั้น และตั้งแต่ที่มีคนย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังเนี้ย ปรากฏว่าครอบครัวเนี้ยอยู่ได้นานที่สุดมากกว่าคนอื่นเลย ในระหว่างนั้นเองอ่ะน้าคุณพัดเขาก็คิดว่า เออ ครอบครัวเนี้ยน่าจะอยู่ด้วยกันได้ มันน่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะ เพราะว่าไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลย แต่พอครบสองเดือนปุ๊บ ลูกสาวของบ้านหลังเนี้ยเขาก็มาบอกกับน้าคุณพัดว่า เขาจะขอย้ายออกนะเพราะว่าเขาอยู่กันไม่ได้เลย ที่เนี่ยผีนางตะเคียนแรงมากแล้วก็เฮี้ยนมากๆด้วย เขาก็เล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้าง เขาบอกว่าตัวพ่อเขาเนี่ยมีวิชาอาคมอยู่เหมือนกัน ตอนแรกที่เข้ามาดูบ้านหลังเนี้ย เขาก็รู้อยู่แล้วว่าที่เนี่ย มีวิญญาณนางตะเคียนอยู่ แต่เขาคิดว่าเขาเนี่ยเอาอยู่เขาสะกดได้ไม่น่าจะทำอะไรเขาได้แน่นอน แต่สุดท้ายแล้วเขาก็สู้ไม่ได้เพราะว่านางตะเคียนในบ้านหลังเนี้ย มีด้วยกันทั้งหมดเจ็ดตน เขาเอาไม่อยู่ ยิ่งเขาไล่มนต์คาถาแบบว่าจะสยบอ่ะนางตะเคียนก็ช่วยกันจนแผ่นหลังเขาอ่ะที่สักหนาๆดำๆเนี่ย จนมันเขียวช้ำแดงแบบว่าเหมือนคนโดนทำร้ายอย่างไงอย่างนั้นเลย จนเขาก็อยู่ไม่ได้เขาก็เลยต้องย้ายออกไป คราวนี้พอครอบครัวหมอเขมรย้ายออกไปปุ๊บ ก็เท่ากับว่าบ้านเนี่ยมันว่างไปเลย มันเริ่มที่จะเป็นที่พูดปากต่อปากคนในละแวกนั้นแล้วว่า บ้านหลังเนี้ยเฮี้ยน ใครก็ย้ายเข้ามาอยู่ไม่ได้ น้าคุณพัดเขาก็เลยเอาเรื่องเนี้ยไปปรึกษากับคนในครอบครัวเขาก็คือน้องสาวเขานั่นแหละ น้องสาวเขาก็บอกว่า เอองั้นก็ไม่เป็นไรหรอก ถ้ามันไม่มีคนอยู่ได้เนี่ยก็ปล่อยทิ้งมันไว้แบบนั้นแหละ หรือถ้ามันเฮี้ยนหนักมากเนี่ยก็รื้อไม้ไปถวายวัดเลยก็ได้ พอน้องสาวเธอพูดออกมาแบบนั้นแล้วเนี่ย ปรากฏว่าตกคืนนั้นเธอเข้านอนเธอก็ฝัน เธอฝันเห็นว่ามีผู้หญิงเนี่ยแต่งชุดไทยห่มสบายก็คือแม่ตะเคียนเนี่ยแหละมายืนเรียงกันทั้งหมดเจ็ดคนเลย แล้วแต่ละคนเนี่ยทำหน้าบึ้งตึงทำหน้าโกรธแค้นอะไรบางอย่างมากๆอ่ะ และหนึ่งในตะเคียนตนนั้นน่ะก็พูดขึ้นมาว่า นี่มันบ้านกู นี่มันที่ของกู กูอยู่ที่นี่มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วมึงเป็นใครมีหน้ามาบอกว่าให้เอากูไปไว้วัด พอน้องสาวของน้าคุณพัดเธอฝันแบบนั้นปุ๊บ เธอก็สะดุ้งพรวดตื่นขึ้นมาทันทีเลย ตอนนั้นเนี่ยเธอบอกว่าเธออยู่ในอาการที่แน่นหน้าอกหายใจไม่ออกเหนื่อยหอบ แล้วก็รู้สึกว่าระบมตามเนื้อตามตัวไปหมดเลย พอเช้าวันรุ่งขึ้นมาเขาก็เข้าห้องน้ำไปอาบน้ำอาบท่าตามปกตินั่นแหละ ปรากฏว่าพอเขาไปส่องกระจก ก็ถึงเห็นว่า ใบหน้าของเขาเนี่ยตามใบหน้าแล้วก็ตามเนื้อตัวของเขาเนี่ย มันพกช้ำไปหมดเลยเป็นออกจ้ำๆเขียวๆม่วงๆเต็มทั้งใบหน้าเต็มทั้งร่างกายเขาเลย และเธอก็รู้สึกว่าเหมือนร่างกายเธอเหมือนมีคนมาลุมทำร้ายอะไรแบบนั้นเลยอะ พอมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นปุ๊บเนี่ย เธอก็เอาเรื่องเนี้ยมาเล่าให้กับน้าคุณพัดฟัง พอน้าแกรับรู้เรื่องราวทั้งหมดแล้วเนี่ย แกก็คิดว่า เออ บ้านหลังเนี้ยคงเฮี้ยนมากจริงๆนั่นแหละ มันคงไม่มีใครกล้ามาอยู่จริงๆแล้วล่ะ หลังจากนั้นเขาก็เลยปล่อยให้บ้านหลังเนี้ยรกร้างเหมือนเดิม เพราะว่าทางญาติๆเนี่ย มันไม่มีใครกล้าที่จะมาอยู่เลย แล้วก็ต่อให้ทำใหม่แล้วก็ให้คนมาเช่าเนี่ย มันก็ไม่มีใครเช่าอยู่ได้เลยแม้แต่คนเดียว จนกระทั่งทุกวันนี้บ้านหลังนี้ก็ยังคงอยู่นะครับ แล้วก็ผมจะบอกว่ามันเคยมีรายการผีรายการหนึ่งเนี่ยไปถ่ายทำแล้วก็ติดวิญญาณอะไรบางอย่างกลับมาด้วย แล้วมันก็เคยเป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลอยู่พักหนึ่ง แต่ว่าผมไม่สามารถนำมาบอกได้นะว่าบ้านหลังเนี้ยอยู่ที่ไหน รู้แค่ว่าอยู่ที่อยุธยาก็พอ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่คุณพัฒน์เธอได้ส่งเข้ามานะครับ คือผมจะบอกว่าเรื่องราวที่มันเกี่ยวกับบ้านเรือนไทยในสมัยโบราณเนี่ย อันนี้แค่นึกภาพตามอ่ะ มันก็หลอนมากๆแล้วนะ แล้วหนำซ้ำบ้านหลังเนี้ยยังประกอบไปด้วยไม้ตะเคียนทั้งเจ็ดต้นอีกอะ และทั้งเจ็ดต้นเนี่ยก็มีตะเคียนสิงสถิตอยู่ในนั้นด้วย คือถ้ามันเฮี้ยนขนาดนี้มันก็ไม่แปลกหรอกที่ใครมาอยู่ก็อยู่ไม่ได้ ผมคิดว่าคนที่อยู่ได้ต่างหากละแปลก แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนฟังกันมาจนจบแล้วนะครับ คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันหน่อย ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาใหม่ ผมก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆมีเรื่องราวน่ากลัวที่อยากจะส่งมาแล้วให้ผมนำมาเล่าให้ฟังแบบนี้ ก็ส่งเรื่องหลอนๆของท่านมาได้ทาง email หลอนสเปเชียลหรือเพจ Facebook หลอนสเปเชียลก็ได้นะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ สามารถส่งเรื่องของคุณเข้ามาได้ ไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับ